ครบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่โฮมซีวารดนะครับเย่แล้วก็เดสเปซสามนะครับตามที่สัญญาไว้ไปฮาร์ดฮาร์ดไหวไหมเนี่ยฮาร์ดนะพุ่มโอเคก็นะครับประมบทนะครับเมื่อ300ปีที่แล้วนะครับมนุษยชาติได้ค้นพบเดอะมาร์เกอร์นะครับเดอะมาร์เกอร์นี่มีพลังมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันจะทำให้เกิดพวกเนโคมอบนะครับไม่แปลนะครับขี้เกียจเดี๋ยวผมแปรรวมๆให้แม่พูดไปมิเชลอัลตแมนยูนิโทลิจีนะครับก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เป็นลัทธิที่บูชามาร์เกอร์นะครับยูนิเทลนจี้นี่ก็ต่อจากภาค2นะครับที่อีจำชื่อมันไม่ได้เฮดียนนานะครับมันหลอกใช้เรานะครับสุดท้ายนะครับมันจะหลอกให้เราไปสร้างมาร์เกอร์นั่นเองนะครับแต่ก็โดนคนของไทยแมนฆาใตหาไปมีเลดมาร์เกอร์นะครับเป็นออริจินอลแล้ว เรากับบัตรทรอสนะครับเป็นคนสร้างแบ็กมาเกอร์ครับถึงมันจะได้พลังมาเยอะแยะนะครับ <laughs> แต่ค่า <laughs> แต่ก็ต้องจ่ายไปอย่างมหาศาลนะครับ <laughs> ด้วยชีวิตมนุษย์แมงไม่ได้อ่านเลยตะกี้ลืม <laughs> <ừ> <laughs> อันนี้ก็เป็นภารกิจแรกของเรานะครับจากภาคแรกนั่นเองไอเสียกนะครับได้ไปยานอิชิมูระนะครับแล้วก็ไปปลุกเดอะมาร์เกอร์ขึ้น,น,นกุญแจของผู้รอดนะครับคีย์ซไวเวอร์นะครับแปลแม่งตรงตรงไอซีคลาร์กนะครับก็ผ่านมาได้แล้วก็บอกว่าได้ติดต่อได้คุยกับมาร์เกอร์นะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นเนื้อเรื่องของภาค2นะครับ แม่งมันย้อนย้อนให้ดูแต่ภาคแรกเย็นภาค2องเลยทีเดียวก็ใครไม่รู้เนื้อเรื่องภาค2ก็กลับไปดูได้นะครับ,เ,บเราก็รอดมาได้นั่นเองอแล้วก็ทำลายทุกอย่างเหมือนเอจิ s เซเวนะครับ <laughs> เคนะครับในนี้ก็มาภาคสามแล้ว ไอเสียกเราแก่ขึ้นเยอะเลยแบกวอเทอร์ไอบอลเลยทีเดียวสองวันสองหาวอือสอปีที่แล้วนะครับ <c oughs> ก็มีมาเกอร์อยู่นะครับในอ่า โลกที่เต็มไปด้วยน้ําแข็งนะครับผมแต่ด้วยอะไรนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันมีคนได้หยุดการระบาดของดูมาร์เกอร์ไว้นะครับผมตอนนี้เราก็จะมาย้อนรอย200ปีที่แล้ว Rectonic Art r r e s e n t s พูดมากๆม,ม,มันคอแห้งนะครับเดสปูดทุย <laughs> ไม่ใช่นะครับเดสเปจสามปีไหนวะเนียสองพันสามร้อยสิบสี่เลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราก็น่าจะเป็นบักทิมนะครับอัลฟานไนเดอร์อ นี่คือวิสกี้250นะครับรู Two, five, ้สึกว่าบักทิมของเราจะพยายามติดต่อกับใครสักคนนะครับโอเคทิมมึงหามันเจอไหม,ไม,ไห,มหามันเหรอหวาาัวหน้าเหมือนว่าผมไม่รู้เลยว่าผมจะดูอะไรเอ้ย <laughs> ผมจะกำลังตามหาอะไรอยู่นะครับบักเซรานโน่ก็บอกเออไปตามทางที่กูบอกไปนั่นแหละแล้วก็วิทยุก็ขาดหายไปนะครับ แต่กูตามหาอะไรอยู่วะเนี่ยโอเครู้สึกว่าบักด็อกนะครับด็อกเตอร์ซูราโน่นะครับให้เราตามหาอะไรสักอย่างอันนี้ก็ทูตอเรียลปกตินะครับผมเล่นภาคสองมาแล้วผมรู้ ทุกคนคาดหวังไว้กับเรานะครับเราเป็นทหารใช่ไหมนะครับบักทีม,มันพูดกับตัวเองท <c oughs> าไมเดสเปซทหารมันถึงกากกว่าวิศวกรอย่างไอเสียคลากวะเนี่ยนะผมโอเคก <c oughs> ี่มาเรื่อมเบาบางโอ้กอดโอโนเลยทีเดียวโอเควิ okay, <c oughs> ่งกราฟิกอะไรก็สุดยอดดีนะครับผม ดอกผมเจอมาแล้วดอกก็ถามเรานะครับว่าเข้าไปได้ไหมนะครับเราบอกโอ๊ตประตูมันปิดอยู่ดอกบอกดูรอบๆนะครับอาจจะเข้าไปได้ไหนวะนี่โอ้โอ และนี่คือแมงวิ่งมาเลยนี่คอมอบพันใหม่นะครับผมเออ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 เราก็บอกบักด็อกนะครับผมว่าเจอทางเข้าแล้วนะครับด็อกก็บอกให้ดูดูอบๆอาจจะมี สิ่งที่เราตามหาอยู่ก็ได้นะครับผมโอ้ยลืมไปไม่มีสเตสิสก็เหมือนเดิมนะครับยิงเฮดช็อตมันไม่ตายนะครับผมต้องยิงตาเออแม่งโดนไปสอาดอกเลือดเหลืองเลยหรอวะ ตั้งหลักโดนอีกดอกนึงไม่แน่อาจจะมอกนะครับผมโอเคไปดูซิว่าเออว่าเราตามหาอะไรอยู่อ๋อนี่ด,ด็อกได้มันมาแล้วด็อกโอ๊ะ วนกรรมใครไม่ยุ่งเกี่ยวกับเดอะมาเกอร์นี่แม่งสวยมหาศาลตลอดที่มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยเออด็อกกูกำลังห้อยตัวลงมาจากหน้าผาผมได้มาแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรบักด็อกก็บอกเออเก็บไว้มันเป็นกุญแจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนนี้เรากำลังจะโหนหนีไอไอไอเครื่องบิน ขออภัยครับแม่มาแล้วนะครับหนีมันห้อยลงมาไม่พ้นได้วิ่งหนีมันได้กิ้งหนีมันอีกโว้วโว้โว้โโทางไหนละเนี้ยโอเค แมไอสิกรู้สึกว่าจะมีคนโคตรสวยเหมือนมึงอยู่อีกคนนึงนะเนี่ย <laughs> โอเครอดมาได้นะครับเลือดแม่งเหลืองเลยโดนตบสองทีเองโอ้โอสผูกคอตายฮไ,ไม่ได้ผูกแล้วแบบนี้มันโดนแขวนนี่ว่า เจนเจอรัลมาฮอกด็อกเตอร์ซูราโนอยู่ไหนครับโอซูราโนอเติมัสเขาบอกว่าให้เขาบอกว่าให้เอาไอ้นี่ไปที่เมืองนะครับบอกมาฮอกก็บอกมันเกินกว่านอกเหนือการควบคุมของเราแล้วรู้สึกว่าจะไม่ทันหรืออะไรยังไงนี่แหละนะครับ ก็ถามเราว่ามึงรักโลกหรือเปล่าพ่อกับแม่มึงอ่าใช่ครับผมรักดีกูหวังว่าจะได้ยินหนึ่งนั้นแหละเวรกรรมแล้วมึงยิงเขาทิ้งเลยเนี่ยนะดล e l ติงต้งด d ล l e ติ้งรู้สึกว่ามันจะลบข้อมูลในโคดเด็กทิ้งนะครับผม แล้วมันก็ยิงตัวตายโคเด็กคืออะไรทำไมต้องลบข้อมูลทิง้งทำไมมันต้องยิงตัวตายนะครับคนที่ดูตอนนี้อาจจะงงอย่างรุนแรงนะครับผม <c oughs> <c oughs> ขออภัยครับแม่ ีใช้น้องสาวยุคของมนุษย์ได้มาสิ้นสุดลงแล้วนะครับโอเคนิวโลนาาคลนีรู้สึกว่าจะเป็นประเทศที่อยู่บนดวงจันทร์นะครับไอซิกกู see, รู้มึงอยู่นั่นรับโทรศัพท์สิเออก็ได้รู้สึกว่าเอลลี่ของเราจะไปไหนสักที่นะครับ i อมูวิ I งงอนนะครับไอแฮปทูล้วก็บอกไอซิกว่ารักษาตัวเองด้วย ตอนนี้ไอสิของเรากลายเป็นวิศวะตกกระป๋องอยู่ในห้องเช่าโสมนะครับแดกเหล้าแดกวิสกี้เป็นวันๆแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องตามมาหามันอีกแล้วเรียบร้อยนะครับเลือดแม่งเขียวๆเหลืองๆเลยทีไอสิคคักอืมมันนี่แหละพมเป็นใครเนี่ย หยิบมันขึ้นกูไม่มีเวลามากนะต้องการคุยกับมึงมึงเป็นคนที่เอ็กเปิดเรื่องมาร์เกอร์ใช่ไหมมึงสร้างมันขึ้นมาอันนึงครับผมไอซิกบอกกูกูไม่ได้สร้างมึงอะสร้างเอ้ยมึงอะทำให้กูสร้างนะครับมันก็บอกว่ามีงานให้เราทํานะครับเราก็บอกไม่ ai, ไม่ทำแล้วบว้ยแต่บักน,นีเอาเอลลี่มาอ้างนะครับผม ลราก็ถามว่าเอลลี่อยู่ไหนรู้สึกว่าไม่มีเวลาแล้วนะครับม,มันก็เอาอีเอลลี่มาอ้างนะครับว่าเอลลี่อยู่ยังหยดโดดเดียวเดียวดานะครับแล้วก็ให้เราช่วยก็ต้องจําใจช่วยนะครับเหมือนเดิมนะครับไอซสิกต้องช่วยผู้หญิง <laughs> เอา้าได้ปืนใหม่ด้วย ภาค2นะครับเราช่วยอีนิโคนะครับภาค3แลเราก็ไปช่วยอีเอลลี่นะครับโอเคกูบอกว่ากูจะช่วยมึงแล้วเอลลี่อยู่ไหนมันก็บอกให้เราหุบปากแล้วก็รีบลงมานะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังมึงนี่ดีเนาะพวกมึงเป็นใคร ราสบิตเทเลียนนะครับบักหนี้ชื่อนอ์ตันบักหนี้ชื่อคาเวอร์นะครับราสบิตเทเลียนไปว่าอะไรก็ถามบักนอ์ตันบอกว่าเป็นพวกอัจฉริยะเชียงลงเหลือให้อยู่เออฮ้ยเทคคาเวอร์แจมเป็ดเทดช็อตโอเคมันให้เราไปนะครับเอ้า เล่นหลายเกมนะครับลืมอีกแล้วโอ้โหแม่งระเบิดพีชีพคามิคาเซกอีกแล้วแล้วก็ล่วงมาตรงไหนไม่รู้นะครับโอ้โหอะไรวะอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอืม อืมอืมเอ้ยหมอกหมอกไม่หมอกนะครับเเฮดช็อตเฮดช็อตเฮดช็อตช่วงนี้ก็เฮ้ยติดติดวิ่งมาจากแบ็คไฟนะครับผมช่วงนี้ก็เฮดช็อตได้รัวๆนะครับเพราะว่ามันเป็นมนุษย์โอ้โอ นอตันมันเป็นพวกยูนิทอริจีมันต้องการจะฆ่าพวกเรานะครับบักนอตันบอก,บอกไม่ใช่พวกเรามึงมันต้องการฆ่ามึงคนเดียว นะครับก็นอตตันบอกเอลลี่นะครับมันไม่เลิกตามหามาร์เกอร์นะครับมันก็ตามสัญญาณมาร์เกอร์ไปแล้วตอนนี้ก็ติดต่อกับมันไม่ได้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องไปช่วยบักนอตตันหาเอลลี่นะครับเอลลี่ก็แฟนเก่าโอ้โอโอโอเคอืมมึงก็พูดง่ายเนาะ นะครับเราบอกเราเจอฟรีเวยนะครับก็คือไอ้รถวิ่งไปวิ่งมานี่แหละบักนอตันมันก็พูดง่ายๆนะครับมันบอกว่ามึงก็ข้ามไปสิโอโหแล้วกูจะข้ามยังไงนี่นะครับไอ้สิก็ทำท่าคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็นึกถึงสเตซิตแบบนี้ไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้เป็นอ่าันแมนทราฟฟิกนะครับคือไม่มีคนขับโอเคเติมสเตซิต อุ๊ปส์โอเคตรงนี้มีอันติเฟกนะครับอันติเฟกก็จะเป็นสิ่งของที่ได้บอกเรื่องราวต่างๆนานาน,นะครับโอเครู้สึกมันจะตามเรามาอีกแล้วมาถูกทางไหมเนี่ยไม่รู้มาเก็บของงอกอีกแล้วนะครับความงกทำให้ผมตายหาไรรอบแล้วภาค2 <laughs> อืมสวิชเวปอน โอเคแล้วเราก็อยู่กับพาดมาคัสเตอร์คู่ใจของเรานะครับเอาเดี๋ยวผมเลอาให้ฟังทีหลังนะครับ รู้สึกมันจะมีลทัทธิอะไรเกิดขึ้นนะครับลทัทธิบูชามารเกอร์อีกแล้วนะครับหนักกว่ายูนิทอลิจีอีกหรืออาจจะมาจากยูนิทอลิจีนี่แหละแล้วก็เป็นการฆ่าล้างพวกที่ไม่เห็นด้วยนะครับอย่างที่ศพเกินกาดที่เราเห็นอยู่ข้างล่างตะกี้นี่แหละเอ,อ้โอ้พูดถึงแม่งเจอเลยอืมโดนเก็บเลยทีเดียวบักนี้ยังไม่ตายนะครับ เอามานี่โอ้โ oh, ห oh, มึงก็ลากกูไปได้สห์สคอเลยโอ้โ oh, ห oh. รู้สึกมันจะยิงทีมของนอตตันทิ้งทีละคนทีละคนนะครับ oh. ไอ้ซิคัก mm. รู้ไหมกูกลังตามหามึงอยู่ mm. อย่าทำให้เสียพลังงานโดยศูนย์เปล่ารู้ไหมมึงจะตายตอนไหนก็ได้ <There. S 1> มึงเห็นไหมไอ้ซินั่นอนะ The Marker Test Lab มึงต้องการเลยจากกูม,มันก็บอกว่าเรานะครับเป็นคนช่วยในการสร้างมาเกอร์แล้ววันนี้เราจะมาปลดปล่อยมาเกอร์กันความตายกำลังมาตอนนี้มันบอกว่ามันไม่ให้ใครมาหยุดยั้ยงมันได้นะครับโอเค มันก็ Activate the marker เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วรู้สึกว่าการระบาดของเนโค,โคมอบก็จะตามมามแล้วมันก็บอกเราว่าอขอให้สนุกกับการเวียนว่ายตายเกิดนะครับแล้วเราก็ทำท่าโดนยิงนะครับตะกี้เราเอามือปัดมัน <c oughs> เลือดแม่งเหลืองอีกแล้ว ฟื้นขึ้นมาโดยที่เลือดเหลืองๆนะครับชุด EVA สูตรก็ไม่มีใส่นะครับชุดที่เราชุดที่เราใส่เท่ๆภาคสองไม่มีนะครับโอ้โ,อโอ้ชีดเลยทีเดียวนะครับเดอะมาร์เกอร์ก็ระบาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่งเอ้ยเอ้ยตีดอ t เ e น t i o n มึงบังกูมึงรู้ไหมเนี่ย เออไม่ต้องมาสอนกูรู้แล้วเราก็หาทางรอดนะครับผมไปเรื่อยๆตามสไตล์โอ้โหตกใจหมดอมบอกให้เรากระทืบนะครับผมไม่กระทืบหรอกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจศพ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจศพกูว่าแล้วไงอืแม่งพยาบาลเยอะจังวะก็ดีนะครับผมจะได้เล่นแบบสุรุยสุรายได้โอ้ลืมไปนะครับระบบระบบปืนภาคนี้เปลี่ยนโอ้อะไรวะเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมลูกปืนจะใช้ร่วมกันนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่คือลูกปืนแล้วปืนต่างๆนานาก็จะใช้ลูกแบบเดียวกันหมดนะครับซึ่งเราต้องประหยัดครับผมคือถ้าเปลี่ยนแม็กก็คือเสียไปเลยนะครับหนหน,นัด1ลูกเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อย่างประหยัดแต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเถอะ นอตันก็ถามเรานะครับว่าไปเจอทีมที่มันส่งมาหรือ,อยังนะครับเราก็บอกว่าตายหาหมดแล้วแดนนิกไปถึงก่อนนะครับบักโลกจิตบักนั่นน่าจะชื่อแดนนิกนะครับผมมันก็ให้เราออกมาจากเมืองนะครับซึ่งตอนนี้ในเมืองนั่นไง รู้สึกว่าในโคมอบกำลังระบาดแล้วอ้โออันนี้ก็เป็นโต๊ะครับนะครับแต่ตามเนื้อเรื่องเรายัางใช้ไม่ได้นะครับโอเคยาวไปโอ้ลูกเต็มเลยเนี่ยไม่ก็เอาโอเคโอโ้โห ใครอยากได้ลูกอมนะัไม่อยากได้เสียงเสียงเสียงอือฮึอือฮึอือไม่พูดนะครับผมเอาเป็นเอ้ยว้าว เยอะจังวะไหนอือฮึอืฮอฮึโอเคแม่งเ้ยไอเทมไม่ดรอปโอนี่ไงโอ้เติมให้ดูเอ้ยเห็นเงาไม่อือฮึโอเคแม่ง,มงเก็บไม่ได้อีกของเต็ม งั้นก็ทิ้งอันที่เราไม่ค่อยใช้นะครับผมพยาบาลนี่น่าจะจําเป็นมากกว่าแมงเพลงมึงจะระทึกไปไหนเนี่ยตัดแขนลูกเติตัดเออเกือบไม่ได้แดกโอ้โหโอเคโอเค เราต้องออกไปนอกเมืองนะครับแล้วก็ตอนนั้นเราก็คุยกับแับไทแมนเออไม่ใช่ไทแมนคนลภาคแล้วนอตันนะครับโอ้โหแม่งพยาบาลเต็ม มันก็ถามเรานะครับว่าแดนิกเป็นยังไงมั่งก็เราก็หนีนะครับหนีตอนที่มันกกนละหนมานั่นเองแล้วก็การระบาดของนีโคมอบนะครับซื้อเวลาให้เราผมแปลตรงไปไหมเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วตอนนี้รถไฟนะครับก็ขาดพลังงานเราก็กำลังจะทำให้มัน ได้ต่อพลังงานนะครับผมแม่งแปลตรงมากโอเค ization, เราก็จะขี่รถไฟไปนะครับแล้วบัก <All right, S 1> นั่นไงนอรตัน โอเคนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปทางใต้นะครับนะไอซีก็ถามหาเอลลี่อีกนะครับผมแล้วก็ถามโอ้ไม่ให้กูเล่าเลยเนาะโอ้หมอกมอก เราก็ถามหาเอลลี e ่อีกนะครับหมอ,อตันก็บอกยังไม่ใช่เวลาที่ดีไอเสียกนะครับเออ,เอ,อมอบเคียร์เฮดช็อตเฮดช็อตนะครับเราก็ถามไอยานอียูโดล่าอะไรของมันนะครับอยู่ไหนก็หนุนหน,หนข้างหน้าเรานี่แหละเออ แม่งเล่งกูอีกแล้วมอ,อกมอ,อกเฮดช็อตไม่เป็นไรพลังพยาบาลเราเยอะนะครับผมกูเรียบอยู่เออมันก็เล่งเราอีกแล้วนะครับโอเคนะครับ แม่งแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยโอเคคาเวอร์มาช่วยอีอีรัวรัวอีรัวรัว